พบกับรถเก๋งอีโคคาร์ยอดฮิต ดีไซน์โฉบเฉี่ยว กับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสอง คันนี้ ภายนอกสีขาวสวยสะอาดตา ออกรถ Suzuki Swift กับเราวันนี้ เราแถมฟรีรับประกัน รถไม่มีร่องรอยการชนหนักหรือน้ำท่วมแน่นอน มาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจน ให้แสงส่องสว่างยามค่ำคืน และไฟตัดหมอก ไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกมองข้าง และระบบปรับไฟฟ้าด้านข้างคนขับ Suzuki Swift มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นิ้ว และระบบเบรก เอ บี เอส ช่วยป้องกันไม่ให้ล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบเอ็ด แรงม้า ทำงานควบคู่กับระบบส่งกำลังเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น เบาะพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ จุของได้สบาย การออกแบบภายในห้องโดยสาร ออกแบบโดยใช้สีดำเป็นหลัก วัสดุหุ้มเบาะผ้าสีดำ ระบายความร้อนได้ดี นั่งสบาย มีช่องเก็บของ วางแก้วน้ำได้ ตามมาด้วยพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม Start Stop Engine สตาร์ทรถ ดับเครื่องยนต์ ง่ายๆ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้น ชุดเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม วิทยุ ขับขี่ปลอดภัยด้วย แอร์แบ็กคู่หน้าสองฝั่ง รถของเราทุกคัน รวมถึง Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบสอง คันนี้ เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโล พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจ Starcar รถยนต์มือสอง หรือมาทดลองขับที่โชว์รูมของเราได้เลยครับ